ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแม่นๆนะฮะ อี พี นี้นะฮะเราอยู่กับสองตัวบนและก็สองตัวล่างนะฮะสมาชิกขอมานะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่หลักสิบ อ่าบนกันก่อนนะฮะเราจะไล่จากบนขึ้นล่างกันก่อนนะฮะ หลักสิบบนนะครับในงวดที่แล้วนะฮะสูตรนี้นะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะแต่เป็น อ่าสูตร คัดชนหลักนะฮะสมาชิกนะครับ สูตรได้สามกับสี่นะฮะหวยออกอ่า สามสามสอง นะฮะก็ยังเดินหลักสิบนะฮะสมาชิกยังเดินอยู่นะนะฮะยังเข้าอยู่นะครับ แล้วก็นะอีกหนึ่งสูตรนะครับก็จะเป็นบนตัวเดียวนะครับ บนตัวเดียวนะฮะ ไม่ปักหลักนะฮะเราจะจับ คู่สูตรกับ ชุดนี้นะฮะชุดนี้ถ้าใครได้ดูใน อี พี ที่ในงวดที่แล้วนะฮะก็จะรู้ว่าได้ลงจริงนะฮะแล้วก็เข้าจริงตามนี้นะฮะแล้วก็แอดก็จะเปลี่ยนเป็นจากแนวตั้งนะฮะเป็นแนวนอน นะครับ แอดได้จด เทียบแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอนนะฮะ อ่ะ เรามาดูสูตรกันนะฮะ สูตรให้ใช้นะครับหลักแสนสองครั้งนะฮะแล้วก็หลักหมื่นหนึ่งครั้ง แล้วก็หลักสิบอ่านะฮะหนึ่งครั้ง แล้วก็ หลักสิบนะฮะหมุนท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง นะฮะแล้วก็บวกคงที่เก้า บวกคงที่เก้านะฮะสมาชิกอันนี้คือหลักสิบบนนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองคำนวณกันดูนะฮะ เก้าสองครั้งนะฮะบวกสองหนึ่งครั้งนะฮะบวกสามหนึ่งครั้ง หลักก็ตามนี้นะนะฮะบางครั้งอาจอาจจะพูดผิดไปแต่ก็อิงตามหลัก ที่มาร์กไว้นะสมาชิก สิบแปดเป็นยี่สิบนะฮะสิบเก้าเป็นสิบเป็นสิบสอง ก็เป็นยี่สิบสามสิบสามสิบสองนะฮะสมาชิก ก็จะได้สองนะฮะแล้วก็เพิ่มหนึ่งแต้มก็คือสามนะฮะสูตรนี้เพิ่มหนึ่งแต้มนะตัวที่สองเพิ่มหนึ่งแต้มก็จะได้สามนะฮะในงวดวันที่สิบหกเดือนเก้าทับหกห้านะฮะหลักสิบบนนะฮะ สองกับสามนะฮะอ่ะอันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะฮะ สูตรที่หนึ่งนะฮะสมาชิก อ่ะต่อไปนะฮะเป็น ตัวเดียวบนนะครับ ตัวเดียวบนนะฮะแอดไม่เอาหลักหน่วยบนหรือจะเอาหลักหน่วยบนสมาชิก หลักหน่วยบนไหมหรือไง เอาหน่วยบนไปเอาบนไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปคัดสามตัวทีหลังกันเนาะนะฮะหลักหน่วยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เพราะว่า อืมแอดจับคู่ไว้แล้วไง อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ก็ได้ไปเอาหลักหน่วยบนแป๊บหนึ่งนะสมาชิกแป๊บหนึ่ง อ่ะนะฮะเดี๋ยวมาดูหลักหน่วยบนกันอ่ะสมาชิก อันนี้เอาไหมอ่ะหรือจะเอาออกเอาออกเนาะเพราะว่าหลักสิบต้องคู่กับหลักหน่วยเนาะ เดี๋ยวแถมให้ก็ได้เดี๋ยวแถมให้เป็นสามตัวตรงก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ หลักหน่วยบนกันนะสมาชิก เอ้าลืมกระดาษ ขอโทษทีนะสมาชิกพอดีเพิ่งเก็บบ้านใหม่นะฮะ อ่ะหลักหน่วยบนนะครับ เดี๋ยวขอคัดสูตรก่อนนะ อ่าเอาสักสี่งวดเนาะสี่งวดห้างวด ไปกับห้านะฮะ สี่กับหนึ่ง ห้าแปดสามแล้วก็งวดล่าสุดงวดที่ผ่านมาคือสามสามสองเนาะ หวยเข้า หกกับสามสี่โอ้ยเนาะ เพราะว่ามันบวกเจ็ดถูกไหม เออ <laughs> อ่ะอันนี้คือหลักหน่วยนะฮะ เอ้าอันนี้หลักร้อยไม่ใช่เหรอ อืมผิด โทษทีโทษทีสมาชิกโอ้ยเนาะ จะเอาหลักหน่วยไปจดหลักร้อยเฉยเลย อันนี้เป็นหลักร้อยนะฮะสมาชิกสูตรหลักร้อย โอ้ยเนาะ อ่ะขอจดแล้วกันนะฮะสมาชิก สูตร ออกนะฮะ หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่สาม แปดนะฮะ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปดเจ็ด สองนะฮะ หวยออกแปดศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ห้า ห้าเก้าสี่ แล้วก็ห้าแปดสาม ในงวดนี้ออกสามสามสองนะฮะ นะเดี๋ยวสมาชิกจะรอนานนะฮะสูตรนี้นะครับ ก็จะใช้นะฮะ เดี๋ยวนะขอจดสูตร เก้าสองเก้าสามสามสองนะฮะ แปดสาม เจ็ดสองห้า อ๋อนี่ไง เจ็ดสองห้าแล้วก็สองเก้าแปด หกศูนย์สี่แล้วก็สองหนึ่งศูนย์ นะฮะ อ่ะสูตรนะครับ สูตรหลักหน่วย หน่วยบน สูตรหน่วยบนนะฮะ ให้ใช้หลักร้อยนะครับหนึ่งครั้งนะฮะ บวกหลักสิบ สามครั้ง นะครับแล้วก็บวกหลัก หน่วยสองตัวล่างนะฮะหนึ่งครั้งนะฮะบวกคงที่เจ็ด นะฮะอันนี้คือสูตรนะครับ ก็จะได้สามนะฮะ บวกสาม สามครั้ง สอง แล้วก็บวกสามอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกเจ็ดคงที่ เก้า สิบสาม สาม สาม เก้านะสาม หก เก้า สิบ สิบสามก็จะเป็นเก้า สิบ สิบสองเป็นยี่สิบสองนะฮะ ส่วนนี้ตัวแรกจะได้สองนะสมาชิก เอาสองไปบวกกับสี่บวกสี่นะฮะตัวที่สองนะครับ สองบวกสี่นะครับเท่ากับหก ตัวที่สองก็จะเป็นหกในหลักหน่วยนะครับของวันนี้นะฮะสมาชิก สูตรหลักหน่วยนะครับยังเดินนะฮะแล้วก็ฝากสมาชิกพิจารณาอีกหนึ่งสูตรนะครับอ่ะสูตรนี้นะครับถ้าเราจับคู่กันเนี่ยนะฮะ นะฮะ หลักสิบได้สองกับสามนะฮะ หลักหน่วยนะฮะได้ อ่าสองกับหกนะครับก็จะเป็นอ่า ถ้าคัดสองตัวตรงมันก็จะได้อ่า คัดสองตัวตรงนะ มันก็จะได้เป็นสอง สอง สอง หก สาม สอง แล้วก็สาม หก นะฮะสมาชิก สองตัวตรงไม่ต้องกลับนะอันนี้คือสองตัวตรงไม่ต้องกลับสองตัวบนนะ สองตัวบน นะฮะไม่ต้องกลับนะฮะก็จะได้เป็นคู่นี้นะฮะ อ่ะต่อไปนะฮะ อันนี้หลักสิบแล้วเนาะหลักหน่วยนะฮะไปแล้วนะไปแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปนะฮะต่อไปนะครับต่อไป ต่อไปเป็น สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างตรงๆไม่ต้องกลับเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นสองตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ อ่ะเราก็จะใช้สูตรตัวนี้นะฮะ สูตรหลักสิบล่างนะฮะสูตรนี้งวดที่แล้วได้ สามกับห้านะฮะสมาชิก ได้สามกับห้านะฮะสูตรนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะว่างวดนี้จะได้อะไรแล้วก็หลักหน่วยล่างชุดนี้นะฮะ สองสามหกนะฮะสมาชิก ก็ ถ้าหลักหน่วยก็เข้าสามนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ดิโอ้ยไปหวยบนอีกแล้ว หลักหน่วยก็เข้าสามสิไม่ใช่หวยบนอิงกับหวยบนเกิน ออกแปดสาม หลักสิบล่าง เดี๋ยวนะสมาชิก <laughs> อันนี้ก็หลักสิบล่างแต่มันเข้าหลักหน่วยอ๋อ หยิบคู่มาผิดสมาชิกเดี๋ยวได้นะ อืมเอา ยิงอยู่คนเดียว หลักสิบล่างนะครับเดี๋ยวแอดขอดูสูตรแป๊บนึงนะฮะ สูตรแอดจะเก็บไว้อย่างนี้นะ อืม อ่ะได้ละหลักสิบล่างโอ้เนาะ เดี๋ยวเอาสูตรนี้เอาแล้วกันนะฮะเอาหลักหน่วยแล้วก็เดี๋ยวหลักสิบคิดคำนวณหน่อย อ่ะเดี๋ยวเอาหลักหน่วยก่อนนะฮะสมาชิกเอาหลักหน่วยก่อนนะครับ หลักหน่วยนะฮะเข้าสาม สอง สาม หกนะฮะเข้าสามที่ตัวนี้นะ วิธีการคำนวณนะครับ ร้อนมากเลยสมาชิก เจ็ดสองห้านะฮะ สองเก้าแปด หกศูนย์สี่ แล้วก็สองหนึ่งศูนย์ เราใช้แค่ นะฮะ หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับก็บวกคงที่หกนะฮะสมาชิกเราใช้แค่ สามตัวนะครับ หลักหน่วยล่างสูตรนี้นะฮะอาจจะเยอะสูตรนิดนึงอาจจะเยอะตัวนิดนึงนะฮะ ไม่เยอะตัวหรอกนะครับมัน มันแค่สามตัวนะหวยปกติมันก็ไม่เกินสามตัวอยู่แล้วนะฮะสมาชิก อ่าสามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดเนาะ ตัวแรกก็คือเจ็ดนะฮะ เจ็ดบวก เจ็ดบวกหนึ่งนะฮะ ก็เท่ากับแปด ตัวที่สองนะฮะเอาแปดบวกสาม ก็คือตัวแรกก็บวกหนึ่งตัวที่สองบวกสาม โอเคไหม ตัวที่สองบวกหนึ่งสิ <laughs> ตัวที่สองตัวที่สองบวกหนึ่งตัวที่สามบวกสาม นะฮะแปดบวกสามก็สิบเอ็ดก็เป็นหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ได้สามตัวนี้ หนึ่งสิบหกทับเก้าทับหกห้า นะครับอันนี้คือ หลักหน่วยนะฮะ ก็จะได้งวดนี้ก็จะได้เป็น เจ็ด แปดหนึ่ง ในวันที่สิบหกเดือนเก้าทับหกห้านะฮะสมาชิก อันนี้คือคือหนึ่งสูตรนะฮะ เดี๋ยวขอแม็กไว้เลยแล้วกันนะฮะมันจะได้ไม่งง อ่ะต่อไปนะครับสูตรหลักสิบนะฮะ สูตรหลักสิบนะฮะมันก็จะได้เป็น เก้าหนึ่งนะฮะ หก แปด ห้าเจ็ด นี่สูตรนะสมาชิก สิบล่างนะฮะ สี่ขีดหกสองขีดสี่นะฮะแล้วก็หก เก้าสอง หกหนึ่ง ห้าสาม หนึ่งสี่ สี่สอง แล้วก็แปดสามในงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วก็ยังเดินนะหวยยังเดินหลักสิบอยู่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู วิธีการคำนวณนะครับ เก้าสองเก้านะครับสามสามสอง แปดสาม เจ็ดสองห้า สองเก้าแปด หกศูนย์สี่ แล้วก็สองหนึ่งศูนย์ อ่ะนะฮะ หลักสิบล่างนะสูตรก็คือนะฮะ ใช้หลักหมื่นสามครั้งนะครับ แล้วก็หลักร้อยสองครั้ง หลักร้อยหมุนหน้าให้หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักร้อยหมุนหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบนะฮะหมุนท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกคงที่ห้า สูตรมีแค่นี้นะฮะ หมื่นร้อย ร้อย ร้อยแล้วก็สิบ ได้สูตรแล้วนะฮะสมาชิก สองบวกสองนะฮะสามครั้ง บวกสามสองครั้ง นะครับแล้วก็บวกเจ็ดหนึ่งครั้ง บวกสองหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็บวกศูนย์เอ้ยบวกหนึ่งหนึ่งครั้ง บวกคงที่ห้านะฮะ ก็จะเป็นสองสี่หก หกบวกหกสิบสองนะครับ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบห้า อ่า ก็จะได้เป็น ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะฮะเป็นยี่สิบเจ็ดนะฮะสมาชิก เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้คือเจ็ดคือตัวแรกนะฮะ เอาเจ็ดบวกสี่นะฮะตัวที่สองบวกสี่นะสมาชิก เอ้ย ตัวที่สองบวกสองนะฮะสมาชิก ตัวที่สองบวกสองนะฮะ ก็จะได้เก้านะครับ ก็จะได้เก้านะฮะสมาชิกในงวดวันที่สิบหกทับเก้าทับหกห้านะฮะ สองตัวตรงนะฮะไม่ต้องกลับนะสมาชิก สองตัวตรงไม่ต้องกลับนะครับงวดนี้ จะได้อะไรนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันอันนี้เก้าเก้านะฮะสมาชิก หก ห้า อันนี้มีเข้าหลักหน่วย มีเข้าหลักหน่วยโดดหลักนะสมาชิก อันนี้เข้าหลักหน่วย ใช่ไหม อันนี้ก็เข้าหลักร้อย มีเข้าหลักหน่วยนะสองงวด นะฮะสมาชิก แล้วก็มาเข้าหลักร้อยนะครับ สูตรไม่อยากเอาออกนะสมาชิกก็ ก็ลองดูพิจารณาดูนะครับ เจ็ดกับเก้านะฮะ เจ็ดกับเก้านะครับ หวยชนเจ็ดอ่ะเดี๋ยวถ้าเทียบสูตรชนดูนะฮะสมาชิก เทียบสูตรชนนะครับ นะฮะ หกที่เป็นตัวชนนะฮะในงวดที่งวดที่แล้วเนี่ยไม่ไม่เข้านะ มาเข้าเป็นตัวตรงแปดสามนะฮะ อันนี้ชนสอง สองมาจริงนะฮะชนสี่ สี่มานะฮะ ชนเจ็ด เจ็ดไม่มานะครับมาห้าสาม ชนแปด แปดไม่มามาหกหนึ่งนะฮะ ชนเก้า เก้าไม่มามาสอง มาไอชนเก้า เก้ามานะฮะมาแล้วก็มาเก้าสอง นะฮะก็ลองพิจารณาดูนะฮะแต่ว่า วันนี้มีชนนะครับแต่ว่าผมมีในใจก็คือเจ็ดเก้านะครับ เจ็ด เจ็ดชนนะฮะล่าง อาจจะเป็น อ่า ถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดไม่มาก็จะเป็นเก้าแปด เก้าหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเจ็ดมาอาจจะเป็นเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนะมันคุ้นๆเนาะ คุ้นไหมเหมือนไลฟ์ที่แล้วเราจะ จะมีเจ็ดสอง เจ็ดสามเยอะจังนะฮะ อันนั้นหวยบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็ลองพิจารณากันดูนะครับอันนี้อีกหนึ่งสูตรนะฮะสูตร สองตัวบนนะครับคัดให้แล้วนะครับแล้วก็สองตัวล่างสิบล่างหน่วยล่างก็ คัดให้แล้วนะฮะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับใครที่เข้ามาที่หลังก็ลองย้อนกลับไปดูนะฮะสมาชิกเพราะว่า ก็ลงครบทั้งสองสูตรแล้วนะครับเฮ้ยสี่สูตรสินะฮะสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างลงครบหมดแล้วนะฮะก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ